เพรา ไม่รู้มันวูบไปตอนไหนแล้วไปติดต้นมะกอกระแทกกับไอ้ ถังสีเกือบตกน้ำตายดีว่ามือมันเวียงไปโดนต้นมะกอแล้วกอดต้นมะกออยู่นะ ไม่อะไรก็เหลือแต่ชื่อแล้วเหมือนกัน วูบนี่แหละโรควูบเนี่ยที่แฟนให้เลิกทำงานเพราะวูบขึ้นไปทาสีเรือตะเกะทามันก็โดนท้ายเรือ มันวูบอะกอดเสาแล้วลูดลงมาอยู่โคนเสาเลยอะตัดสินใจลูดลงมาเลยแฟนเลยให้เลิกทำงานให้กลับไปอยู่บ้าน แล้วร่างกายเรามันไม่พร้อมชีวิตแย่มากเลยอะทีแรกก็โทษว่าไปบล็อกหลังผ่าท้องเอาลูกออกว่ามันปวดทรมานใช่ไหม ไม่มันก็3 ปี 4 ปีจะชั่วชีวิตลูกเลยเนี่ยมันก็ยังไม่หยุดปวด กินยาสารพัดทั้งฉีดยาเข้าเส้นทั้งทุกอย่างทำทุกอย่างก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย ทำทุกอย่างทำทุกอย่าง แต่ชีวิตไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย จนมาเจอผลิตภัณฑ์ของแม่มดนี่แหละ อาหารเสริมของแม่มดนี่สุดยอดเลย ช่วยให้ชีวิตพี่น้อยเปลี่ยนจากพี่น้อยเดินจากบ้านออกไปปากซอย50 เมตรพี่น้อยพัก2 รอบพี่น้อยเดินไม่ได้ จากวันที่พี่น้อยกินเนี่ย พี่น้อยเดินจากนัดวัดปกอะ กิโลไปกิโลพี่น้อยเดินกลับพี่น้อยทดสอบขนาดนี้ พี่น้อยเดินได้เป็นกิโล ชีวิตพี่น้อยมันลองอะต้องลองพี่น้อยเดินอยู่2 วัน พี่น้อยเดินได้ พี่น้อยไม่พักพี่เดินทอดเดียวเลยอะ เป็นกิโลพี่น้อยเดินได้ พี่น้อยถึงได้กล้าออกมาบอกต่อให้เพื่อนๆรู้ว่า ยิ่งกว่าพี่กินยาอีกพี่กินยามาทั้งชีวิตหมดไปตั้งไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่แต่ชีวิตพี่ไม่เปลี่ยนเลย
ถ้าออกแบบดี
ผลิตภัณฑ์ดีๆที่พี่ได้กิน ชีวิตพี่ก็ไม่เปลี่ยนเลย แต่พี่มากินเนี่ย เซตเนี้ยเพียง3 วัน 3 วันจริงๆยังไม่หมดเลยยังไม่หมดกล่องนี้เลย ชีวิตพี่กรดไหลย้อนดีขึ้นเลยอ่ะไม่รู้มันหายไปทางไหน จากวันที่ว่า พี่ต้องถือ ยาลดกรดไว้ในมือน้ำขวดกินข้าวคำน้ำที่ พี่ดีตอนไหนพี่ยังตอบไม่ได้ตอบตัวเองไม่ได้เลยว่าอ้าว กรดไหลย้อนมันไปไหนแล้วล่ะ